ปัดยางไปงอบงอบเจ้าของน้ำไปจอบหาไสก็บ่เห็น
เออ บ่แล้ว
มืดมือมืดเว้นหาไสก็บ่พอบัดที่พอเห็นนอนน้ำเป็นหูสั้นพีวีอยู่
อืม เออแน่
ข่อยกาว่าสิลงไป
แน่
ล่างมาขี่มันยางนี่งอบงอบอีตู่พี่ปอบมันบ่อยควบมือข่อยว่าสิว่าจังที่ดอกเอา
แล้วไป
แต่ว่าสิไปล้างมาขี้
อืม
บาด
อืม
อายจะสปาดูปานำไรป่าเมียเขาจะอายคน
เออแม่น
ลึงเลยตา
มา
ดีดีมาเฮ็ดน้ำข่อยจัง
ดีจังได
เขากำลังนิยม
ย่อมใส่
โอ้ยว่าแต่ข่อยไปย่ำไหนโอ้ยมันดำหน้าเจ้าก็อุ้มมัดกาเบิ้งข่อยหมดทุกคนในเศร้าดำหน้าคนเลยกินเขาอยู่กับเศร้ากินเขาจำป้นข้าวถวยบ่ออกเลยเบิ้ง
เฮ้ยถ้าตาตีถ้าพี่บ้าถ้าปัญญาอ่อน
ยังเขาเงือดตัวนั่น
เงือดพี่บ้าบอกเขาว่าพื้นเจ้าตัวนั้นน่ะ
เออเห็นผู้บ่าวมาหาลูกสาวก็สิพิมพ์การ์ดลัดโลดหาเขาบ่มักก็สิบ่ขายหน้าบ่
โอ้ยคนเฮากันบ่มักบ่ฮักกันบ่นำฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก
บ่
เสื้อข่อยนี่
แม่นบ่
เห็นพอกันอยู่กลางทางตาเดียวยังบ่เลียวเบิ่ง
เออ
ล่องถือตาต้องใจอยู่ไกลไปได้ก็จ้าบ
โอ้ย ห่วย เจ้าสิท่านหูซื้อเขาบอกว่าเจ้าบ่าวซื้อหยังสิลงการ์ดว่าจังได๋
มองสิลงซื้อเจ้าบ่าวเฮาก็จุดจุดไว้ก่อนเอาบ่เคยพิมพ์ที่ซ่องผ้าป่าเดี๋ยวนี้เอา
ปาด บ้านนั่นตัวนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าสิเลี้ยงฮอดมือตายพุ่นติ
เออ
ดีบ่แห้งต้องมีคนมาขันเลี้ยงขันเจียซอยนั่น
เออ
แต่ว่ากับแมนอีหลีดิพี่น้อง
เฮาเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำซั่นตัว
แม่น
แมน
ส่วนหัวใจสมัยสิเลี้ยงเขาได้
บ่แล้ว
ก็ข่อยสิบ่กล้าเรียกค่าสินสอดแพง
โอ
โอ้้ใครแน่
เกิดเฮาไปอยากได้ตั้งแต่เงินอยากได้ตั้งแต่ทองเรียกค่าสินสอดแพง
เออ เออ
เขาบ่มีเงินแต่งเสียบังคับให้เขาขายให้ขายหน้าเขามันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้คิดถึกคิดถึก
ลูกเขามันยังมักเขาอยู่เกิดเขาแล่นน้ำกัน
เออ
อายคนบ่ผู้
แม่น
เออ
พ่อกับแม่
แล้วอืม
แมนแมนแมน
ทำลายประเพณีไปนำฉะนั้นแล้วประเพณีอันดีงามเฮาพากันอนุรักษ์ไว้
อืม อืมคิดถึก
เออ
มาสู่มาขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกหน้าออกตาคอยกับพ่ออกพอใจ
แม่น
คันอยู่น้ำกันไปค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยแปลงเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่เพียงก็ค่อยบอกค่อยสอนกัน
เออ
อย่าไปลงไม้ลงมืออย่าขาอย่าตีกัน
มันบ่คำบ่คูณ
เลี้ยงบ่หอดกอดบ่มันลูกข่อยสูงขึ้นมา
แม่น
อย่าไปขาไปตีเพราะว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่เคยขาเคยตีและก็ลูกข่อยบ่เคยสร้างปัญหาให้พ่อกับแม่นักอกนักใจจักเถื่อ
โอ้ยคือถึก จะมันดีโอ้ยพอแน่นี่ดีสิได้ลูกเคยดีหรอกอันเจ้าคิดค่าดองเขาเท่าไหร่ล่ะเอา
ถึกๆนะ
จักพัน
150,000
แสน
โอ้ยแมงจ้อยหามึงลูกมึงตกสั่งที
เอา ไม่ยังล่ะ
อุ้ยจะมันส่งกูเฮีย
อ๋อห้องแห้งแท้
พี่น้องเอ้ยให้หุ้ยคักๆซะเถอะ
ฮะ
ขนาด150,000แล้วยังว่าบ่แพง
เออ
อายบ้านข่อย150,000แต่งเมียได้4คนแถมง่วยอีก2ตัวแล้วแต่สิขาบ่ขา
แม่นแล้วบ้านเจ้ามันเจียวตะพ่อไปแลกก็ได้
เอา แม่ยิ่งเป็นง่อยสมมติมันสิถือแท้
บ่ราคาตกวังน้ำท่วมเด้
บ่นึกว่ามันเป็นง่อย
กินกันตายพักบุ้งยืดน้ำมาท่านนะกินมันเจียวตะพ่อไว้ก่อน
อ๋อหาซื้อบ่ได้
เงินบ่ได้มีบ่มีลูกสาวเนี่ยเต็มที่แล้วมีแต่ลูกไส้
เออ
อันควรมันเจียวตะพ่อทิพย์ไม่กูกันตายในสูงเหมือนกัน
โอ้ขอเขา
พอน้ำลงเดินไปถามบางที่เลยราคาอยู่ดาววี่พุ่นนึง
ก็ดีคือกันนั่นล่ะเอาโอ้ค่าดองเฮาแพงปานนี้เฮาจัดการแบบใหญ่โตมโหฬารเอาให้ซาไปทุกร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ทุกมุมเมืองแห่งเลย
ค่าดองบักแพงเลี้ยงใหญ่โตเลยสั่งโต๊ะจีนมาเลยเลี้ยงโต๊ะจีน
เอ้า บ่เลี้ยงคนเด้อ
เอ้าก็เลี้ยงคนนั่นละ
บ่เด้ขอยได้ยินว่าเลี้ยงโตเด้ว่าหั่น
โอ้ยเท่าตาตีบ
ฮะ
เฮ้ยเอาโต๊ะจีนมาตั้งเต็มเดินบ้านเซิร์นแขกมากิน
เออ
อุ้ย
เลย
เศร้าๆสู่ปูสาดไว้แล้วท่าน
เอา
ปูสาดดีกว่า
ปูสาดหาแขกไปไทมาเสียข้าเจ้านั่งใส
เอาก็นั่งสาดตะปูให้นั่งแน่นบ้อนปูเตะตะก้อเลยนั่น
หูอยู่นั่งสาดมาสิได้ย้อนขา
เว้ยจากย้อนขากับไปนั่งขั้นหัวพอเลยเว้ย
เอา
มันคือว่าไปจังซั่น
ปูสาได้นั่งไปได้ยังสิถามหาหมองย้อนขาอยู่ ปูพื้นได้ก็สิขุดหลุมมองหันท่านบอก มักหลุมเลยไล่ลงสั่งฝาปิดไว้เน่าเป็นปลาแดกเมื่อแต่ละเว้ย
โอ้ยแม่นจังซั่นนี่ไอ้ลูกหนวดละว่าสิเอาคุณเลยน้ำไปตำตั้งน้ำจังไหนก็ได้
สิไปตั้งเห็นหยังองแดงร่องน้ำฝนเต็มพอลอไปแหละอยู่พุ่นเลย
โอ้ยแต่พี่บ้าเอ้ย
ยัง
บอกตัวเองเป็นตาสั่งไปตัวนั้นแขกกินข้าวอิ่มแล้วสิย่างน้ำกลนกันรวยรวยไปกินน้ำโอ่งแดงวันนี้ไหม
ขันขี่ขันย่างไปกินสิต่อสายยางไม่ดูดกินคือเลี้ยงหนูพันนี่ดอก
โอ้ เกิดน้ำอยู่โอ่งแดงมันเหมือนเรา
น้ำสางมีกระตักกินน้ำสางเม็ดน้ำโยงมีเขาก็โยกกินท่านตัว
ฟังตี้จังสิบ่บริการแขกนี่ไหม
เฮ้ยเอิ้นมากินหอดเงื่อนหอดสั้นบุญหัวแม่งตัว มาหอแล้วยังสียำเขาป้อนจิ้มเจียวให้ยุกูสุกตกเงื่อนก็หักตายเท่าละ
เออ ปูสาดก็ได้ว่าแต่อาหารเต็มสาด
เอิ้นมาแล้วบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ซ้ำเอิ้นคนมาเว้าพื้นเจ้าของต้น
โอ้อันนี้แมน
แมน
ข่อยเคยไปกินงานแนวหมู่เนี่ยคันบ่อิ่มบ่เต็มข่อยสามารถสิลงเฮือน
เอ้าเจ้ามาสิฮู้ว่าเจ้าติ๋ม
บีบเบิ่งหนังท้องเจ้าของคันมาเกินเท่าหน้าผากจ้างข่อยกับบ่หนี
โอ้
บ่ขาดทุนตัวนี่
ก่อนสินี้ย่างเขาได้คั่วมันตัว
เป็นหยัง
ละใส่ถุงปกติจิกสองถุงนี่เด้อ
เออ
เฮือนข้างๆเขาฝากว่า
เออ
ก็เป็นกูลืมพุ่นตัว
โอ้
เจ้าคือของจันน่ะเขาใส่จักบาทล่ะ
เออก็
บ่มีผู้ฝากมาดอกแต่ว่าเฮาเว้าเอาเฮาอยากได้ของฟรี
โอ้โห
อันลาบซื้อจะไปฟักมูลเลยแล้วมันแหง่เขาบ่กินเลยเขามักแบบซี่กุนที่หนาตะได้แห้งดี
อ๋อ
เขากินจางเถอะได้ล่ะ
อ๋อ
สิปรุงถือปากเขาบ่เนาะเนาะนี่เนาะ
เอาเจ้าคือว่าไปจังซั่นอีก
เฮาสิไปเฮ็ดสม
โอ้
แค่สิหลอกของเขาตัวสนิทมันมีผู้ฝากจักเม็ดได้เยอะนี่
ดีบ่ดีตีแต่ว่ามาปรุงรสใหญ่เจ้านั่น
เออ
ตัวตูดเข้าไปปั๊บเผลอๆลักสิ้นสันคาจังซี่ข่อยก็เอาได้ข่อย
โอ้ใส่ในกระเป๋าเลย
บ่แล้วผักขมาเฮาเตรียมไปนํอยู่
เอา
วางใส่ผักขมาเฮาหันดีๆเคี่ยนใส่หน้าผากแล้วอาบ
เลือดสิบ่ไหลสดๆบ่
นั่งโดนคุยกับเขาหัวมันก็ซึมแล้วเนาะเขา
เออ
เขาบ่ท่วงที่ไอ้
ท่วงซั่นตัวว่าพ่อใหญ่หัวเจ้าคือจึงมีเลือดไหล
เออ
สิแม่นจะได้บุกกูกลมมาวิดครั้งเราบ่หันปฏิโตมาวิดแห้งโต
บ่มึงสิใส่ยางให้พ่อ
ใหญ่เขาใส่ที่เขาเสียนซีน
อ๋อเฮ็ดไดซั่น
เขาก็เฝ้าลงเฮือนที่ก้มจับหัวกันไดปั๊บมันหนักซีนตกเปแล้วหุ่น เครื่องผ่าเข้ามาเครื่องซีนหมาคาบแรงเขาปลาม่อนมิดตีลีแล้วบ่ได้ที่แจก
ผมแน่บ่ได้กินจ่อย
หมอย่อมอ้วยหนาเขาได้ขั้วแบกขาจักหัวขวมหัวเวิ้นนะเว้ย
เอาไปยังขาจะ
โอ้ก็ไปเผาไว้ตะแกรงสักพักกิเล็กหันอุดรูดแล้วนั่น
เราบ่ขาดทุนซะซั่นในงานนี่
มัวแล้วฮะจะยำฟุดฟุดนะเว้ย
ดีมากเอาเฮาฮู้แล้วจังสิงานเฮาใหญ่คนเว้าพื้นได้ขางัวจักหาตัวเลี้ยงแขก
ตามสั่งอ่ะ
โอ้ยตามสั่งตามสั่งอายคอยไปเศร้าไปสวยเจ้าเตรียมไว้เด้อสิ้นสันคอยมักขนาด
ยัง
โอ้ยมักของดิบแท้น้อ
ดิบๆนะ เอา
กินของดิบนั้นเป็นพยาธิตัวตืดเปลืองยาเส้นด้าน 1,000 ขาพยาธิตัวตืด
เนี่ยยาเส้นด้าน1,000นี่เฮ็ดมาขายเลยเฮ็ดมาแจก
เห็นมาขาย
คนมากินดิบเจ้าสมัยสิได้ขายยาซะนะ
โอ้ราชเนไอ
คนยังมาทำว่ามีหัวการค้าแท้
ห่วย
หาตลาดร่องรับไปเพียง
เออ
บอกพี่บอกน้องกินดิบกินได้กินลงไปรถเป็นพยาธิตัวตืดจะไปยันยาเส้นด้าน1,000มีอยู่ก็บอกตัว
ห่วย
ฝนตกบ่ต้องกังห่มใส่หมวกเราลุยไปโลดขั้นเป็นหวัดมานั่นที่ฟรี
เอา
เขาน้ำซ้ำปลากินดูแล้วมันเปลืองขั้นเป็นโรคกระเพาะนั่นแอนตาซิดก็บอก
นี่
ห่วย โอ้ยสิมาหวังโฆษณาเอาตอนนี้บ่
แนวแนวบ่โฆษณา
เว้ย
จะขายลอตเตอรี่ก็ยังโฆษณา
โฆษณาจากไหน
ผูกใส่แผ่นเปลี่ยนแขนข้อยางอ้อมตลาดอยู่ตัว
เออ
ผู้ใดอยากรวยแล้ววันที่หนึ่งอยู่นี่เด้อคุณบอกเขาขนูเอาเองเพียงบอกเอาเองรวดคือบอกคุณได้ยัง
เออ
โอ้สว่าในไอ้บัดเนี่ย
โอ้ย หวังผลทั้งโฆษณาก็โฆษณาเกินเสือพูดละเว้ย
มีอยู่ว่าคนโฆษณาแบบปิ้งไก่ไข่เน่าแต่ปีไก่นะ